ในหัวข้อ 1.6 การหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ อันนี้เราจะเรียนแบบรวบรัดนะคะว่าด้วยทฤษฎีบทว่าถ้าเรามี W เป็นเชิงขั้ว R cos เซตาบวก I sin เซตาการหารากที่ n ก็จะมีทั้งหมด n รากที่ต่างกัน อย่างเช่นหารากที่ 3 ก็จะมี 3 ตัว เพราะอย่างรากที่ 2 ก็มี 2 ตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรากที่ n ของ w ก็จะหาได้จากนักเรียนก็ไปหารากที่ n ของ r ส่วนเซตานักเรียนก็บวก 2k พายเซตาแล้วก็หาร n ถ้า n เป็นรากที่ 3 นักเรียนก็เอา 3 หารโดยเริ่มต้นแทน k ด้วย 0 1 2 ก็คือให้ได้รากครบ 3 ตัวสำหรับรากที่ 3 ถ้ารากที่ 4 นักเรียนก็ 2k พายบวกเซตาหาร 4 ก็เริ่มจาก k เป็น 0 1 2 3 ให้ได้ครบ 4 ตัวนะคะ ต่อไปเราลองมาดูว่าถ้าเราจะหารากที่ 3 ของ 27i 27i เป็นเชิงซ้อน เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกนักเรียนจะต้องเปลี่ยนเชิงซ้อนให้อยู่ในรูปเชิงขั้วซะก่อน 27i 0 ก็คือส่วนจริง จินตภาพก็คือ 27 ก็เป็นจุดอยู่บนแกน y คู่อันดับ 0 27 เริ่มต้นด้วยการหา r เท่ากับ square root 0กำลัง2บวก27กำลัง2ซึ่งถอดรูทได้ 27 สำหรับเซตาข้อนี้อาจจะลองคิดเซตาเป็นองศาง่ายดี ก็คือจุดบนแกน y ก็คือ 90 องศา นั่นหมายความว่า 27i นักเรียนจะต้องหารากที่ 3 ของ r ก่อน ซึ่งกระจาย 27 นะคะ ก็ 3 3 ตัว เพราะนั้นหลุดรากที่ 3 ส่วนเซตานักเรียนก็จะต้องเริ่มโดยการเอาเซตาจากจำนวนเชิงซ้อนมาหาร 3 เนื่องจากเป็นรากที่ 3 ก็เลยได้ 30 องศา เพราะฉะนั้นรากที่ 3 ของ 27i ตัวที่ 1 ก็คือ r cos 30 บวก i sin 30 นักเรียนก็แทนค่า cos 30 ด้วยรูท3ส่วน2 sin 30 ด้วย1ส่วน2กระจาย r 3 รากที่ 3 ของ 27 นะคะได้ 3 คูณเข้าไปนี่คือรากตัวที่ 1 ของรากที่ 3 ของ 27i พอเป็นตัวที่ 2 นะคะวิธีการให้นักเรียนเอา 120 องศามาบวก 120 องศาก็คือ 2k พายแทน k ด้วย 1 มันก็คือ2พายหรือ 360 องศาแล้วหาร 3 ได้ 120 ซึ่งพอเราบวกเราก็จะได้กี่องศาคะ 150 องศาก็เป็นมุม 180 ลบ 30 แต่เป็นมุมในจตุภาคที่ 2 ค่า cos เป็นลบรูท3ส่วน2ค่าไซน์เป็นบวก1ส่วน2เอา 3 คูณ cos 150 ก็คือลบ3รูท3ส่วน2เอา 3 คูณค่าไซน์150 ก็คือ1ส่วน2เพราะนั้นก็ได้รากที่ 3 ตัวที่ 2 เป็นลบ3รูท3ส่วน2บวก3ส่วน2 i ต่อไปรากที่ 3 ตัวที่ 3 นักเรียนก็เอาข้อรากที่ 2 คือมุมนั้นเป็น 150 นักเรียนก็บวกต่อเข้าไปอีกเท่าไหร่คะ 120 ก็ได้ 270 ซึ่งอยู่บนแกน y ค่า cos เป็น 0 ค่า sin เป็นลบ 1 นักเรียนเอา 3 คูณกระจายเข้าไปก็ได้ลบ 3i เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวิธีการหาในทางปฏิบัติเราไม่ได้ใช้ทฤษฎีนะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นด้วยรากที่ 3 หา r แต่นักเรียนต้องเอา r ไปหารากที่ 3 นักเรียนหาจากเชิงซ้อนหาเซตาแต่มุมเซตาหารากที่ 3 เซตานักเรียนต้องเอา 3 ไปหาร คำตอบรากที่ 3 ตัวที่ 1 คือ รากที่ 3 ที่นักเรียนหาของ r มาแล้วคูณกับ cos เซตาของนักเรียนก็ต้องหารด้วย 3 นะคะและตัวที่ 2 นักเรียนก็บวกมุมเพิ่มเข้าไป 120 องศาสำหรับรากที่ 3 มาจาก2พายหาร 3 ถ้าเป็นหารากที่ 4 ก็ต้องบวกอะไรคะ2พายหาร 4 นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาเน้นที่รากที่ 3 ใน 3 ตัวนี้พอตัวที่ 3 มุมที่ได้ 150 นักเรียนก็บวกเข้าไปอีก นะคะ 120 นักเรียนก็จะได้คำตอบมี 3 คำตอบเป็นรากที่ 3 ของ 27i ลองมาฝึกการหารากที่ 3 ของจำนวนเชิงซ้อนอีกข้อหนึ่งนะคะ จงหารากที่ 3 ของลบ2รูท3บวก 2i อันนี้อยู่ในรูปเชิงซ้อน เราต้องจัดการให้อยู่ในรูปเชิงขั้ว นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องหา r และหาเซตาเราพบว่าจุดนั้นอยู่ที่ส่วนจริงเป็นลบส่วนจินตภาพ y เป็นบวก เราก็คำนวณหา r จากรากที่ 2 ของลบ2รูท3ยกกำลัง2ตัวนี้ได้4 3 12บวก2กำลัง4เป็น16ถอดรากที่2ก็เลยได้4หลังจากนั้นเซตานักเรียนก็คำนวณจากแทนคือ y ส่วน x ตัดทอนได้ลบ1ส่วนรูท3แทนที่1ส่วนรูท3คือพายส่วน6แต่มันเป็นจตุภาคที่2เชิงซ้อนตัวนี้มันคือพายลบพายส่วน6เซตาจึงออกมาเป็น5พายส่วน6เพราะฉะนั้นเชิงซ้อนลบ2รูท3บวก 2i อยู่ในรูปเชิงขั้วมี r เป็น4มีเซตาเป็น5พายส่วน6การหารากที่3นักเรียนต้องไปหารากที่3ของ r พบว่ามันก็คือรากที่3ของ4ถอดรากไม่ได้นักเรียนก็ค้างเอาไว้ส่วนเซตา5พายส่วน6นักเรียนก็เอา3ไปหารเซตาก็คือ5พายส่วน6หาร3ก็จะกลายเป็น5พายส่วน18เมื่อเราได้รากที่3ของ r และเซตาส่วน3เป็น5พายส่วน18รากที่3ตัวที่1 r cos เซตาบวก i sin เซตานักเรียนก็เพียงแต่แทนรากที่3ของ r ด้วยที่เราหามาได้คือรากที่3ของ4 cos i sin เซตาด้วย5พายส่วน18นี่คือเซตาตัวที่1พอเซตาที่เราหาเป็นตัวที่2ให้เราเอา2พายหาร3เพราะเป็นรากที่3เข้าไปบวกเห็นไหมคะเพราะนั้นรากที่3ตัวที่2ก็ใช้รากที่3ของ r ตัวเดิมแต่ cos เซตาให้บวกเพิ่มจากที่เราหารากตัวที่1ไปอีก2พายหารด้วย3ถ้าเป็นรากที่3ถ้าเป็นรากที่4ก็2พายหารด้วย4บวกเข้าไปนะคะเพราะนั้น3เป็น18ก็6 6 2 12 12กับ5เพราะนั้นมุมเซตารากตัวที่2ก็จะเป็น17พายส่วน18ซึ่งเราไม่ได้คำนวณค่าเราก็ตอบค้างในรูปเชิงขั้วไว้ส่วนตัวที่3นักเรียนก็เอาคำตอบตัวที่2บวกเข้าไปอีก2พายส่วน3นะคะคอรนอก็18คูณ6ก็12บวก17พายส่วน18ก็จะได้คำตอบรากที่3ตัวที่3เราก็จะต้องมี3คำตอบ ต่อมาจะเป็นการหาคำตอบของสมการแต่สมการนี้เห็นไหมคะจะมีเชิงซ้อนอยู่ในสมการด้วยในข้อ 1 บอกว่า z กำลังสองบวก 25i เท่ากับ 0 วิธีการเราอาจจะรู้ว่าอะไรคะ i กำลังสองคือลบ 1 เพราะฉะนั้นจาก 25i เราก็เลยเปลี่ยนเป็นลบด้วย 25i กำลังสองเพราะ i กำลังสองคือลบ 1 เจอกับลบ 25 มันก็จะเท่ากับที่โจทย์กำหนดก็คือบวก 25i เมื่อนักเรียนเปลี่ยนเป็น z กำลังสองลบ 25i กำลังสองมันก็จะคุ้นเคยกับการแยกตัวประกอบหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเราก็เลยแยกเป็นหน้าลบหลังหน้าคือ z หลังคือ 5i หน้าบวกหลังนะคะนักเรียนก็จะได้คำตอบ z เท่ากับลบ 5i ก็ย้ายมาเป็น 5i บวก 5i ก็ย้ายมาเป็นลบนักเรียนได้คำตอบในข้อนี้ว่า z จึงเท่ากับบวกลบ 5i นั่นเอง มาดูข้อ 3 ในการหาคำตอบของสมการแต่เป็น z กำลัง3ลบรูท3บวก i เท่ากับ 0 ถ้าเราย้ายสมการลบรูท3มาเป็นบวกรูท3บวก i มาเป็นลบ i สมการที่อยู่ในรูป z กำลัง3เท่ากับรูท3ลบ i การหาคำตอบของ z มันก็คือการหารากที่ 3 ของ z นะคะนั่นหมายความว่าในสมการนี้เราจะทำการหารากที่ 3 นั่นเอง เราก็จะต้องเปลี่ยนเชิงซ้อนรูท3ลบ i ให้อยู่ในรูปเชิงขั้วเริ่มต้นด้วยการหา r เห็นไหมคะรูท3ยกกำลัง2ได้3บวกลบ1ยกกำลัง2ได้1บวกกันได้4ถอดรากที่2ก็เลยได้ r เป็น2ส่วนแทนเซตา y คือลบ1หารด้วย x คือรูท3แต่อย่าลืมว่าแทนเป็นลบแต่จุดคือคู่อันดับอะไรคะ x เป็นบวก y เป็นลบ ก็คือจตุภาคที่4แทนที่จะตอบเซตาเป็นพายส่วน6นักเรียนต้องจตุภาคที่4คือ2พายลบพายส่วน6ก็คือได้11พายส่วน6นั่นหมายความว่าเชิงซ้อนตัวนี้อยู่ในรูปเชิงขั้วมี r เป็น2มีเซตาเป็น11พายส่วน6เมื่อหารากที่3ให้นักเรียนเอา3ไปหารากที่3ของ r และเอา3ไปหารเซตานักเรียนก็จะได้รากที่3ของ r และได้เซตาส่วน3ทำให้นักเรียนได้รากตัวที่1หรือคำตอบตัวที่1ก็คือรากที่3ของ2แล้วก็ CIS ก็คือ cos เซตาบวก i sin เซตาด้วย 11 พายส่วน 18 ส่วนคำตอบตัวที่ 2 นักเรียนต้องเอา 2 พายส่วน 3 เป็นการหารากที่ 3 นะคะ นักเรียนต้องบวกด้วย 2 พายส่วน 3 นักเรียนเอา 6 คูณ 3 ข้างบนก็เป็น 12 บวกกับ 11 ก็จะกลายเป็น 23 พายส่วน 18 รากที่ 3 ของ r ก็เป็นรากที่ 3 ของ 2 CIS 23 พายส่วน 18 นะคะ ส่วนตัวที่ 3 นักเรียนก็ต้องเอา 23 พายส่วน 18 ถูกบวกเพิ่มเข้าไปนะคะ รากที่ 3 ของ 2 นักเรียนเอา 3 คูณตัวนี้ก็เป็น 12 บวกเข้าไปก็กลายเป็น 35 พายส่วน 18 คำตอบตัวที่ 3 ก็คือรากที่ 3 ของ 2 cos เซตาก็คือ 35 พายส่วน 18 บวก i sin 35 พายส่วน 18 ก็ได้ 3 คำตอบ